อาหารปลา Saiteki เป็นอาหารปลาคาร์ฟสูตรพรีเมียม ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีความเหมาะสมต่อความต้องการของปลาคาร์ฟทุกสายพันธุ์ ใช้แล้วน้ำไม่ขุ่น มีด้วยกัน 4 สูตร สูตรเร่งสีอย่างรวดเร็ว ส่งผลดีต่อระบบการย่อยและการดูดซึมสารอาหาร เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน พร้อมกับบำรุงผิวหนัง และเพิ่มสีสันของปลาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะสีแดง ช่วยให้ปลาคาร์ฟมีสีสันที่เพิ่มขึ้น สูตรบำรุงผิวขาว ส่งผลดีต่อระบบการย่อยและการดูดซึมสารอาหาร เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน พร้อมกับบำรุงผิวให้สวยงาม ขาวใส ช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากการถูกทำลาย ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวหนัง สูตรเร่งโตอย่างรวดเร็ว ช่วยเร่งการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจากแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ปรับสมดุลของสารอาหาร เพิ่มการพัฒนาโครงสร้างของปลาคาร์ฟให้ใหญ่และสวยงาม และลดความเสี่ยงของการเกิดโรค สูตรเม็ดจมเพื่อการเจริญเติบโตที่ดี ซึ่งส่งผลต่อรูปทรงและโครงสร้างของปลาคาร์ฟที่สวยงาม สุขภาพแข็งแรง ซึ่งได้ออกแบบรูปแบบเม็ดอาหาร ให้เหมาะสมกับปลาที่ต้องการกินอาหารกลางน้ำและพื้นน้ำ ลดการหวาดระแวง และป้องกันการกระแทกกันระหว่างการกินอาหาร มีผลช่วยให้ปลากินอาหารอย่างต่อเนื่อง Saiteki อาหารปลาคาร์ฟสูตรพรีเมียมสำหรับคนรักปลา